ที่อาจารย์ป้อมพูดถึงอ่ะ มัน มันคือมันมันคือทางเลือกแหละสมมติว่าเราเรามองว่ามันคือชีวิตเนาะการที่เรา ไหวหวั่นเนี่ย คือให้รู้ว่าแสดงว่าหัวใจเราอ่ะ ยังมีชีวิตชีวาอยู่มันสามารถที่จะกระทบกระเทือนแล้วก็หวั่นไหวได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องกลับไปมองว่าไอ้ที่มันหวั่นไหวเนี่ยเพราะเราไปฟิกซ์บางอย่างไว้ ไว้หรือเปล่า นะคะ ฉันคาดหวังว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นพอมันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วก็ไหวหวั่น แต่ทีนี้ในแง่ที่ว่าแล้วเราจะทำอย่างไรเวลาที่เกิดการไหวหวั่นอย่างที่อาจารย์ป้อมพูดเมื่อกี้อ่ะมันจะมีอยู่สองประเด็น อันหนึ่งก็เหมือนเอาแต่ใจ ก็ เอาที่สบายใจไง แต่คำว่าเอาที่สบายใจเนี่ยบางครั้งเนี่ยในขณะที่เราไหวหวั่นนั้นเนี่ย เรามักจะอยากจะหนีนะ อยากจะหนีจากสถานการณ์นั้นทั้งๆที่จริงๆ ในข้อที่จริง มันอาจไม่จำเป็นเลย เพียงแค่ยอมรับหรือ หรือรอดูสถานการณ์อะไรบางอย่างเดี๋ยวลมมันก็สงบ แต่ในขณะที่ลมมันกำลังพัดเนี่ยเราไหวหวั่นอย่างเงี้ยบอกโอ้ ฉันไม่เอาดีกว่าฉันฉันขอหลบ มันก็เลยไม่ได้เห็นแสงสว่างตอนที่หลังจากพายุมันสงบเพราะว่าหลบเข้าไปข้างในไม่ไม่ยอมออกมาเจออะไรภายนอกอันนี้ก็เป็นเหมือนภาวะที่เอาแต่ใจแต่อีกแบบนึงมีแบบที่มันสุดโต่งไปอีกด้านหนึ่งก็คือ บางคนก็บอกว่าฉันจะ ฉันจะอดทนฉันจะอดทนรอ ระหว่างอดทนรอนั่นแหละก็เกิดสภาพที่เป็นเรียกว่าอึด อึดหมายความว่าอึดอัด นะคะอึดอัดจนกระทั่งท้ายที่สุดเนี่ยมันทำร้ายข้างในของตนเอง แล้วแล้วมันทำให้แบบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในสภาพเช่นเป็นต้นไม้ที่ยอมทน แล้วก็ ล้มลง มันมันมีสองสองฝั่งที่มันสุดโต่งสองฝั่งอีกแบบหนึ่งเอาแต่ใจอีกแบบหนึ่งก็แบบอดทนฉันจะสู้ฉันจะสู้สุดท้ายก็สู้ตาย นะคะ ทีนี้เนี่ยในในสถานการณ์แบบนี้ค่ะอาจารย์ มันมีคำถามว่าแล้วจะทำอย่างไรที่จะรู้ว่า ฉันควรจะเอาแต่ใจของฉันเอง แค่ไหน คำว่าเอาที่สบายใจนี่โอ้โหมันกว้างมากอะ แบบเฮ้ยถ้าสบายใจนะฉันนอนไปดีดสะดือเล่นที่บ้านฉันทำอ่ะ ฉันกลับเข้าไปนอนเล่นดีกว่าสบาย แต่เราก็ได้สูญเสียโอกาสอะไรบางอย่าง อืมอาจารย์ อะไรคือตัวบ่งบอกว่าเราควรจะอยู่ตรงไหน สองฝั่งที่มันสุดโต่งทั้งคู่
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงคำว่าสุดโต่งได้อะ สิ่งหนึ่งที่หายไปก็คือการสมดุล เราเสียสมดุลแล้วแหละ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีทางเลือกได้สองทางนี่มันดีนะ
อือฮึ
เราแค่หาตรงกลางให้เจอเนาะ
อือฮึ
ที่เรียกว่าภาวะอันสมดุล ไม่สุดโต่ง เนาะ ในนี่กำลังพูดถึงสุดโต่งในทางที่สร้างความไหวหวั่นสั่นคลอนอยู่นะ เพราะมันมีแบบสุดโต่งที่แบบดีดีมากๆจนไม่ต้องลังอีกข้างนึงเลยอย่างนี้มันมันไม่เรียกสุดโต่งในความหมายนี้เนาะ
อือฮึ
สุดโต่งในตรงนี้คือมีซ้ายกับขวาหรือแบบมีสองข้างที่เรากำลังแกว่งไปแกว่งมา ไอ้ภาวะที่มีการเคลื่อนไหวแบบโมเมนตัมเนี่ยเหมือนลูกตุ้มนาฬิกาแกว่งไปแกว่งมาแบบเนี้ย ไม่ว่าจะสุดโต่งไปข้างไหนแกว่งกลับมาอีกข้างหนึ่งก็ยังยังสะเทือนทั้งคู่อ่ะ แต่ภาวะที่มันงดงามและมีความสงบในใจได้คือภาวะที่เราเรียกว่าสมดุล แต่เราจะรู้ได้ยังไงปฏิคำถามก็คือเราจะรู้ได้ไงเราก็บอกว่าอ่ะเอาที่สบายใจ <laughs> เชื่อไหม ใครพูดคำนี้ผมก็บอกได้เลยนะว่าสบายใจจริงหรือเปล่า เอาที่สบายใจนะ เอาที่สบายใจ
เออ เอาที่สบายใจไปเลย
เออเอาเลยจัดไปเต็มเลยพี่อยากลาทำไปเลยเนี่ยประชด
<laughs> อะไรประมาณเนี้ย เออ
คนประชดอย่างเงี้ยบอกว่าเอาที่สบายใจมันสบายใจจริงป่ะเนี่ยไม่หรอกตัวเองอะเล่าร้อน
ใช่
กระแทกแดกดันอยู่ในท่าทีของคำว่าไม่เอาอะไรกับเขาปล่อยเธออย่างนั้นก็ได้เหมือนให้อิสระกับคนอื่นนะแต่ตัวเองเนี่ยจอมบงการเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ประชดประชันจริงๆก็คือไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาเลือกว่าเขาสบายใจ มันมันเป็นภาวะที่ไม่ได้สงบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นประเด็นหนึ่งหลายต่อหลายครั้งที่พวกเราใช้คำพูดบางคำออกมา ดูความรู้สึกในในคำพูดของตัวเองก็จะรู้ เอาที่สบายใจนะไม่ต้องกังวลกับฉัน เธอเอาแบบที่เธอชอบเลย นี่คือความห่วงใยนะ เราให้โอกาสเธอเฮ้ยไม่ต้องกังวลกับพี่แบบเอาที่น้องชอบเลยพี่สบายมากพี่โอเค รู้สึกไหมว่าป้อมกดดันไม่
อือฮึ
ป้อมกำลังให้อิสรภาพจริงๆว่าแบบไหนถนัดเอาแบบนั้นเลยพี่สบายแบบว่าเฮ้ยกินอะไรเฮ้ยไม่ต้องกังวลพี่อร่อยกับทุกชนิด <laughs> เธอสั่งมาเลยกินอะไรก็ได้เอาที่เธอชอบใช่ไหม แต่จริงๆเราอยากจะกินอันนี้อ่ะแล้วมันก็สั่งอีกอันนึงมาก็แบบเออเอาที่เธอสบายใจก็ได้ จริงๆมันสบายใจว่าหลายคนพูดเนี้ย ไม่ มันขัดใจแต่ว่าภาษาที่พูดไปย้อนแย้งอย่างยิ่งโชคร้ายก็คือคนไม่เห็นสิ่งนี้ในตัวเอง คำพูดนั้นโกหกหลอกลวง ไม่ได้หลอกลวงคนอื่นหรอกนะแรกสุดหลอกลวงตัวเอง เราไม่ได้พูดจากหัวใจที่จริงแท้ดังนั้นการสื่อความหมายเนี้ยก็ซับซ้อน ไอ้น้องก็แบบอ้าวพี่บอกกันแล้วแต่หนูใช่ไหมงั้นหนูจัดเต็ม <laughs> พอน้องเขาจัดเต็มจริงๆอีพี่ก็แบบเครียดเลย เพราะจริงๆไม่ได้อยากให้น้องจัดเต็มอย่างนั้นแต่บอกว่าเอาที่เธอสบายใจ
อือฮึ
และบางครั้งคนที่เขามีเซนส์เขาก็รู้สึกเออแต่จริงๆก็คือเขาไม่ให้เราทำแบบนี้ เราก็ไปกดดันเขาอีกโอ้โหเจ้ากี้เจ้าการแต่แบบทำเป็นพูดโอเคแต่จริงๆก็คือไม่โอเค
อืม
นี่คือความซับซ้อนอย่างยิ่ง แล้วบางคนที่เขาแบบอยู่กับเราเขา เขาเท่าทันเนาะแล้วเขาเป็นคนดีพออ่ะ <laughs> เขาก็จะลอมชองกับอีอารมณ์อันสั่นสะท้านของเรานี่แหละ ไม่ยึดไม่มีไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์อะไรเลยเหวี่ยงไปตามอารมณ์ของตัวเอง ถ้ามีใครบางคนที่จิตใจเขาสงบและงดงามพอมันก็ไม่มีปัญหาเนาะเขาก็จะไม่หวั่นไหวไปกับอาการสะท้านสะเทือนของเธอหรอก แต่ถ้าเขาก็สื่อสารกับเราไม่เข้าใจเอ้าก็เธอบอกว่าเอาที่ฉันสบายใจแล้วพอฉันทำแล้วเธอมาบ่นทำไมอะไรก็จะมีสงครามตามมาภายหลังใช่ไหมในขณะที่คนที่เขาแบบเอาก็พูดตามเธอพูดเองว่าแบบนี้แต่เธอไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วก็ต้องมาทะเลาะกันตอนหลังตอนเขาลงมือทำอย่างที่บอกให้เอาตามที่เขาสบายใจ เขาเพราะมันหลอกลวง
อืม
ความสัมพันธ์นี้ก็จะล่มสลายในที่สุดเพราะว่ามันไม่จริงใจ เราไม่แม้กระทั่งบอกความรู้สึกจริงๆของเรากับใครบางคนที่เราบอกว่าเรารักเราห่วงใยเขาได้ มันก็จอมปลอม เราสร้างภาพ เราเอาอกเอาใจเขาแต่ก็เก็บกดอยู่ข้างในนี่คือสภาวะที่สร้างความไหวหวั่นอย่างยิ่งเลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเลยถ้าเราจะไปหาไอ้ความสมดุลได้จริงๆว่าไอ้สมดุลจริงๆอ่ะมันแค่ไหนมันไม่ไปสุดโต่งซ้ายหรือขวาเนี่ยเราต้องกลับมาเห็นให้ได้จริงๆเลยว่าในหัวใจของฉันน่ะฉันปรารถนาสิ่งใด
อืม
หาหลักปักลงไปก่อนนะปักหมุดตัวเองให้ได้ซะก่อนนะว่าฉันน่ะอยากได้อะไร แล้วจึงค่อยแบบสายสอดตาดูรอบๆดูทีว่าแบบสิ่งที่ฉันปรารถนานี้มันพอจะเป็นไปได้ไหม เขาพอจะร่วมมือหรือทำให้เราสมปรารถนาได้มากเพียงใด แล้วก็หาความพอเหมาะพอควรของการมีชีวิตอยู่ร่วมกัน บางคนชอบรักอิสรภาพแต่เราก็จุกจิกจะตามเขารู้ทุกอย่างในทุกสิ่งที่เขาเป็น เขาก็ไม่สนุกหรอกเพราะว่า ฉันอยากจะไปไหนฉันก็ไปอ่ะบางทีฉันยังไม่มีแผนเลยอ่ะ <laughs> อยากจะไปทางซ้ายแล้วก็แถไปทางขวาเนี่ยเออแล้วพอจะถามว่าเธอไปไหนมาโอ้มันต้องไล่เยอะเลยนะเพราะว่าฉันแถซ้ายแถขวาไปเรื่อยเลยอ่ะมันวุ่นวายอ่ะมันจะรู้สึกอะไรนักหนานะถ้าคนเขารักอิสระ ในขณะที่เราก็บอกโอ้ชีวิตเธอช่างไม่มีแก่นสารสาระเลยนะทำตัวไร้สาระแถไปแถมาอยู่ได้ นั่นก็เป็นปัญหาของคนนั้นเลยนะ แต่จริงๆถ้าเรามีความรักให้กับกันจริงๆเราเพียงแต่เข้าใจธรรมชาติอันแตกต่าง ตรวจสอบดูว่าจริงๆถ้าเราจะหงุดหงิดนะเนาะอย่าเพิ่งดูเขาดูตัวเองก่อนเถอะเธอไปล็อกอะไรเหรอ เธอล็อกรับรอง
อืม
อืมอยากให้เขาโทรหาเขาไม่โทรเราล็อกว่าเขาควรจะโทร เรากำลังล็อกเรากำลังคับแคบและเห็นแก่ตัวบางอย่างที่เราปักหมุดอย่างตรึงไม่ได้ปักเข้าไปในตัวเองนะปักเข้าไปบนตัวเขาเลยว่าอยากให้เขาต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาไม่ใช่หุ่นยนต์ของเรา แต่สิ่งนั้นเราทำได้กับตัวเองเนาะปักหมุดตัวเองว่าฉันจะ มุ่งมั่นที่จะทำเช่นนั้นที่เราทำได้เรามีไรของตัวเองที่จะขับเคลื่อนหรือนิ่งสนิทอยู่กับตรงไหนเราทำได้แต่ว่าอย่าเผลออย่าเผลอก้าวล่วงไปปักหมุดคนอื่นอย่าเผลอไปคาดหวังหรือไปทำอะไรให้คนอื่นเขาต้องถูกจำกัดอยู่ในความอยากของเรา นี่คือสภาวะที่ทำให้ใจเราเองนั่นแหละไหวหวั่น ถ้าเรารู้สึกว่า everything แบบว่า everyone <laughs> เธอจะบินเธอจะโบยเธอจะนอนเธอหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นก็เป็นอิสระอย่างที่มันเป็น เราไม่ไหวหวั่นหรอกฝนจะตกโอเค เอาแดดจะออกโอเค <laughs> เดินตอนเช้าไม่ได้โอเคเดี๋ยวไปเดินตอนเย็น ฝนตกโอเคเดี๋ยวกางร่มออกไป มันโอเคหมดนะ ถ้าเราไม่คับแคบ เราพร้อมที่จะยืดหยุ่นเราพร้อมที่จะปรับตัวแล้วความสุขก็จะมาไม่เพียงแต่เฉพาะตัวเราแต่ผู้คนรอบๆข้างหรือในชีวิตของเราก็จะเป็นสุขไปกับเราด้วย งั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความรู้สึกไหวหวั่นให้หาให้เจอเลยเนาะอย่างซื่อสัตย์ด้วยนะ <laughs> ว่าเธอล็อกอะไรไว้ ภาษาที่อาจจะฟังง่ายหน่อยก็คือความคาดหวังอะไรของเธอนักหนาเนี่ย มันขยับไปสักมิลนึงก็ไม่ได้เนี่ยนะ นั่นแหละคือวิธีที่ไหวหวั่น งั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไหวหวั่นแปลว่าคุณยึดติด อย่างยิ่ง กับบางสิ่งที่ไม่ยอมให้มันขยับเลย ขาดความยืดหยุ่น ขาดการผ่อนปลนประนีประนอมอารุ่มอร่วยโอ้มันมีท่าที่งดงามที่เราเรียกว่าร่ายรำ
อือฮึ
<laughs> ความโอนเอ็นโอนอ่อนพลิ้วไหวขยับตัวตามจังหวะทั้งหมดนี้คือคือชีวิตที่งดงาม นั้นชีวิตที่แบบขยับไม่ได้แปรเปลี่ยนไม่ได้ยึดติดนู่นนี่มันก็คือสภาพที่จะทำให้เกิดความรู้สึกของความไหวหวั่นสั่นคลอนได้มากเท่านั้นเลย สั่นสะเทือนนี้ไม่ใช่ข้างนอก หากแต่เป็นในใจของเราเอง ใจที่ยึดติดคนละเรื่องกับใจที่นิ่งนะ <laughs> นึกออกไหมจิตใจที่นิ่งสงบนี่ดูมันก็ไม่สั่นไหวเนาะแต่นิ่งสงบเนี่ยมัน
อืม อ่า
งามนะมันงดงาม แต่แบบยึดติดยึดเกาะไม่ยอมกระดุกไม่ยอมให้เคลื่อนไหวเนี่ยมันมันคนละอารมณ์เลยนะ
อือฮึ
นึกออกไหมอืมยืนให้แข็งแบบเหมือนตุ๊กตาอยากขยับเนี่ยนะกับยืนในท่าที่ผ่อนคลายก็ไม่ขยับเหมือนกันนะสบายสบาย
ค่ะ
สองคนนี้ยืนในท่านี้เมื่อยต่างระดับกันเลยนะ
อือฮึ
แต่ก็ยืนนิ่งทั้งคู่นะ แต่มันมีการแข็งขืนกับผ่อนปลนหรือผ่อนคลายที่แตกต่างกันอยู่ในใจของเรา มันบางทีมันไม่ใช่ท่าทีข้างนอกเลยบางคนก็เก่งที่จะสร้างท่าทีแบบนั้นแบบนี้ให้คนอื่นเห็นเนาะ ข้างในแต่หากที่สำคัญ
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเวลาสั่นไหวข้างในอ่ะไม่ยากหรอกที่จะเห็นออกอาการ นึกออกไหมคนที่มีอาการออกมาข้างนอกอ่ะส่วนใหญ่ข้างในนี่ก็โอ้โหกำลังเต้นแรงเต้นกาไหวหวั่นสั่นคลอนสะท้านสะเทือนอยู่ข้างใน
อืม อืม อืม
ดังนั้นอย่ากังวลกับท่าทางมากนัก ให้ใส่ใจกับความนิ่งข้างในที่ไม่ใช่การยึดติดหรือการฟิกอะไรไว้เป็นภาพ ตรึงที่มันตายตัวเกินไป เราจะสามารถลดสภาวะอันไหวหวั่น โยกคลอนสั่นสะเทือนได้ลงไปเยอะเลย
อืม